สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะวันนี้ยุพินแหวนสตางค์ก็จะมาให้ชมงานนะคะ ตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์แท้ทำจากเหรียญสตางค์พ.ศ. 2500 ค่ะลูกค้า งานตัวนี้ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นออเดอร์ที่เราจะจัดส่งวันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นออเดอร์ทั้งหมดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็แคปรูป แอดไลน์แม่ค้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักแชทมาก็ได้นะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์โทร 098-829-3961 เรามาดูงานสวยๆกันค่ะ ตัวนี้เป็นลายมังกรใหญ่ค่ะลูกค้า ฝังพลอยนพเก้าไซส์แหวนสั่งได้นะคะ ลายนี้จัดโปรอยู่ที่วงละ 550 ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะลูกค้าขา เป็นงานฝังนะคะ ตัววงหนาแข็งแรงค่ะ ซื้อครั้งเดียวใส่คุ้มมากนะคะ ใส่เป็น10 ปีค่ะลูกค้าไม่เชื่อต้องลองนะคะ ไม่ลองไม่รู้ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีแดงโกเมนค่ะ ลายมังกรใหญ่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็สั่งใส่เสริมดวงค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นพลอยรัสเซียสีขาวค่ะ ลูกค้าสวยมากนะคะ งานของทางร้านจะฝังทุกวงไม่ติดกาวค่ะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นนพเก้าเหมือนกันนะคะ นพเก้าใส่เสริมดวงหน้าที่การงานและการเงินค่ะ ใครที่ปีชงก็แนะนำลายนี้เลยค่ะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงที่ชอบเป็นแบบไซส์ใหญ่ๆนะคะ จะให้ดีสำหรับผู้หญิงนะคะ ค้าขายก็แนะนำลายนี้เลยค่ะ ใบมะกอกค่ะ ลูกค้าค่ะ ใบมะกอกนพเก้าจัดโปรอยู่ที่วงละ 300 ค่ะ ไซส์แหวนสั่งได้เช่นเคยค่ะ ตัวนี้สวยมากค่ะ สนใจทักมานะคะ ส่วนตัวนี้เป็นลูกค้าสั่งเป็นทับทิมแท้ค่ะ ทับทิมแท้ของทางร้านนะคะ ล้อมรัสเซียวงละ 450 ไซส์แหวนสั่งได้เช่นเคยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานฝังพลอยรัสเซียค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นทรงผู้หญิงได้ผู้ชายได้นะคะ หนาแข็งแรงเช่นกันค่ะ ไซส์แหวนสั่งได้สนใจแคปรูปทักแชทหรือว่าแอดไลน์มานะคะ ค่ะ มีสวยๆเยอะแยะเลยค่ะ เป็น Infinity ค่ะ ตัวนี้จัดโปรอยู่ราคาปกติ 320 นะคะ วันนี้จัดโปรอยู่ 300 ค่ะ ฟรีส่งฟรีปลายทาง ไซส์แหวนสั่งได้ Infinity หรือว่าแหวนเลข 8 ก็จะใส่เสริมดวงค่ะลูกค้า นะคะ ฝังพลอยขาวจะสวยมากค่ะสำหรับคุณผู้หญิงน่ารักเก๋ๆนะคะ ส่วนลายขายดีนะคะ เป็นลายนี้เลยค่ะ ลูกค้าขาลายข้อมะขามนะคะ ฝังพลอย 3 เม็ดค่ะ สีพลอยสั่งได้หรือว่าจะชอบเป็น 3 สีก็เลือกมาได้เลยนะคะ เลือกมาได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นลายโต๊ะกลางค่ะ ลายนี้หมดแล้วนะคะ มีวงเดียวค่ะ ตัวนี้เป็นโต๊ะกลางเหมือนกันค่ะ ตัวนี้หนานะคะ จัดโปรอยู่ 350 ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ลูกค้าหนามากค่ะ เป็นงานตันนะคะ ตันแล้วก็หนา ค่ะ เห็นไหมคะ งานของทางร้านไม่ได้ชุบนะคะ เป็นงานเนื้อแท้ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ส่วนวงนี้เป็นทับทิมแท้ค่ะ วงละ 1,300 นะคะ เป็นทับทิมแท้เม็ดใหญ่ด้านข้างเป็นลายมังกรนะคะ ล้อมรัสเซีย ใครสนใจก็ทักแชทมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็ทับทิมเหมือนกันนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบเม็ดเดียว ทับทิมแท้ค่ะ เม็ดใหญ่ ตัวนี้ 900 ค่ะ ส่วนวงนี้ 1,300 นะคะ เป็นทับทิมแท้ค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นแหวนชูค่ะ ฝังมณีแดง ล้อมรัสเซียลูกค้าสั่งเข้าชุดกับสร้อยข้อมือนะคะ นี่ค่ะ เป็นสร้อยข้อมือ ลายยุโรปค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นสีมณีแดงนะคะ ก็ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลย ไม่ได้ชุบค่ะลูกค้า ไม่ลอก 100% นะคะ เปียกแล้วเช็ดให้แห้งทุกครั้งค่ะ งานจะเงา หรือจะเป็นลายนี้ค่ะพลอยสลับลูกตุ้มนะคะ ลายนี้ ราคา 550 ค่ะลูกค้า สีพลอยสั่งได้สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ หรือทักแชทมานะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นลายยุโรปค่ะ เป็นลายที่ขายดีของทางร้านนะคะ สร้อยอย่างเดียวเส้นละ 700 หรือจะจับเป็นคู่แม่คะจะจับเป็นคู่ให้จะถูกมากนะคะ ค่ะ จับเป็นคู่นะคะ แหวน1วงกับสร้อย1เส้นนะคะ สร้อยข้อมือค่ะ แม่ค้าตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ 890 ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ แหวน1วงนะคะ อย่างอันนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าก็รับเป็นพลอยชุดสีเหลืองค่ะ กับแหวนวงนี้นะคะ เข้าชุดกันค่ะ เป็นพลอย ปุษราคำค่ะ เป็นงานเชื่อมทั้งเส้น งานของทางร้านจะเชื่อมทั้งเส้นค่ะ ตัวนี้เป็นสร้อยข้อมือลายป้องอ้อยจัดโปรอยู่ 399 นะคะ ฟรีส่งฟรีปลายทาง สนใจทักแชทมานะคะ ตัวนี้เป็นพลอยนิลหรือว่าพลอยดำค่ะลูกค้าไม่ใช่พลอยแท้นะคะ นี่ค่ะงานของทางร้านก็จะประมาณนี้ เป็นงานที่ ลูกค้าต้องรอนิดนึงเพราะว่าเป็นงานทำเองขายเองค่ะลูกค้าค่ะ ก็การถ่ายก็จะภาพสั่นๆหน่อยนะคะเพราะว่าแม่ค้าถ่ายเองค่ะ ตัวนี้ใช้ตัวจับนะคะ ก็จะสั่นนิดนึง ตัวนี้เป็นลายวิบวับค่ะลูกค้าสั่งเป็นสีเขียวมรกตค่ะ หรือว่าจะสั่งเป็นสีขาวล้วนจะสวยมากนะคะลายนี้ค่ะ ลายข้อมะขามมีลูกค้าถามมาเยอะนะคะข้อมะขามทรงโบราณนี้จะอยู่ที่วงละ350ค่ะลูกค้าขาถูกมากนะคะสีพลอยสั่งได้จะสั่งเป็น3สีก็ได้ค่ะ ถ้าแม่ค้ามีสีพลอยก็จะทำให้นะคะ ลายนี้เป็นลายขายดีของทางร้านค่ะจัดโปรอยู่299ค่ะ จัดโปรวันนี้อยู่299นะคะ ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ หรือว่าถ้าเป็นราคาเก่าก็จะ300นะคะต้องดูว่าสั่งชุดไหนนะคะ เป็นงานฝัง ลายนี้ผู้หญิงค่ะใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะสนใจก็แอดไลน์มาได้เลย งานก็จะประมาณนี้ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะหรือจะแอดไลน์แม่ค้ามาที่เบอร์ 098-829-3961 วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ